สวัสดีจุงกระแม่เอาบองประโอนกรุบกรุบเคนียครับ
สวัสดีครับ
นี่วันนี้จอมโหดนะครับ พาจอมโหดมา จอมโหดนี่มือนี้ไม่ให้อย่างเฮา
ซื้อรถครับผม
นี่
ซื้อรถอยากได้รถอยากได้แห้งๆนะ
นี่ นี่นะนี่ใครพามาซื้อใครพามาซื้อปูนคนพามาซื้อ
กูอีกแล้ว
<laughs> รับผิดชอบด้วย
บ่มม บ่มมบ่มม
ก็คือจอมโหดนี่เข้าแก๊งนะแล้วก็โทรคุยกับเฮียเบิดคืนเลย นะ
อยากได้รถ
อยากได้รถครับ
อยากได้รถแห้ง
อยากได้รถแห้งๆครับ
โทรโทรตั้งแต่หนึ่งทุ่มหอดตีสี่อ่ะกูบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยก็เลยถามว่าอยากได้สเต็ปแบบประมาณไหนตอนแรกตอนแรกที่ถามน้องน้องบอกว่าอยากได้ประมาณแบบว่าซื้อรถอ่าอาจจะเป็นมือสองประมาณเนี่ยเพราะว่ามือหนึ่งก็ถามว่าซื้อได้บ่มันก็ซื้อได้นั่นแหละแต่ว่าน้องบอกว่าเออผมเพื่อมาแต่งก็เลยเสียดายรถประมาณว่าอยากได้คือตั้งโจทย์ก็คือจอมโหดตั้งโจทย์มาเลยบอกว่าอยากได้รถสักคันหนึ่งแต่ว่ากะว่าเสียมาแต่งกับเฮียเนี่ยล่ะเฮียก็เลยเออคิดไปคิดมาหันโตสิแต่งโตสิไปซื้อแบบมือหนึ่งมันก็บ่ใช่เห็นบ่ซื้อมือสองมามึงก็ต้องมาแต่งเสียตังค์อีกเฮียก็เลยคิดได้ว่าเอ้ยน้องชายเฮียเฮ็ดเต้นรถแบบเนี่ยละเอกเนี่ยละเอกออโต้เนี่ยละก็เลยโทรหาน้องว่าเฮ้ยเช็ครถในสต็อกเราดิเรามีรถเยอะไหมติดจองติดอะไรไหมอ่าน้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงเอาไปเช็คไปเช็คมาส่งส่งรายละเอียดมาว่ามีอยู่พี่มีอยู่ประมาณเป็นสิบเหมือนกันนะแต่ลอง
เออ อ่า ร้านอยู่แถวร้านอยู่แถวไหน
ร้านน้องอ่ะอยู่ที่มหาชัยเนี่ยแหละเลยมหาชัยมาประมาณสิบกว่าโลเขาเรียกบางทรัตอ่าเขตนี้เขาเรียกว่าเขตบางทรัตอยู่ติดถนนใหญ่เลยเนี่ยแหละก็เลยจอมโหดตั้งโจทย์มาบอกว่าอุ้ยหันที่ซื้อมาแล้วมาแต่งอีกบ่เอาดีกว่าพามาเบิ่งรถที่มันแต่งเลยดีกว่าที่เฮียเฮ็ดไว้แล้วเฮ็ดไว้เบิดแล้วแล้วก็เฮ็ดขายพร้อมให้น้องชายเป็นคนดูแล
มหาชัยนะครับ อืม อ่าแล้วตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
มาถึงแล้วมาถึงแล้วตอนนี้มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
ต้องไปเบิ่งต้องให้เฮียแนะนำครับ
อ่า
นี่ต้องให้เฮียแนะนำนะเพราะว่าเมียเฮียจะมีความรู้ทางด้านรถ
ถูกต้อง
แม่น
มากกว่าใครๆนะครับ
ครับ
แล้วก็มีหลายๆคันให้เลือกลองโตลองไปเลือกเบิ่งก่อนว่ามักคันไหนแล้วก็สิถามหยังว่าเออคันนี้โอเคบ่เดี๋ยวเฮียสิบอกว่าเออโอเคคันนี้โอเค
แต่ว่าขี่เขามาวังหันนี่อุ้ยมันตื่นเต้นมันเนี่ยนี่กูจะเสียตังค์แล้วนี่
<laughs> ตื่นเต้นเนาะ
เมียมักตัวใดเมียมักตัวใด
แล้วแล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่นะแล้วแต่นะไป
ใช้เงินใช้เงินน้ำมาอยู่ว่าเงิน
แม่น มาทานเนี่ย
ได้เออได้เงินได้เงินเตรียมพร้อมยังซื้อโซนให้ดาวมานี่
ดาวครับ
ดาวได้ดาวดาวตัวไหนสิดาวอู้นี่นะครับจอมโหดนะครับธรรมดาที่ไหนสามถือมาสามแสนนะครับ
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ สามแสนครับเอามาสามแสน
มันต้องดาวถึงขนาดนั้นเลยบ่เนี่ย
ก็ถามว่าหันต้องเบิ่งประวัติจอมโหดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คประวัติหันหันหันประวัติจอมโหด
อ๋อถ้าถ้า ไม่ดี
ดี
ประวัติประวัติเมาอย่างเดียว
บอ เออ <laughs> ถุยอ่าเช็คเสร็จปุ๊บหันจอมโหดอ่าบ่จำเป็นต้องดาวสามแสนก็ได้
โอเค
ส่วนรายละเอียดนั่นเดี๋ยวสิพาไปคุยกับน้องอีกทีนึงประมาณนี้ไป
โอเคไปดูกัน
ครับผม
ไปเบิ่งกันดีกว่า
ครับ ทำไมรู้เล่ายี่ว่าผมเป็นคนสุรินทร์ ข้าวปลาไม่กินยี่กินเหล้าเป็นอาหาร ไม่มีวันหยุด เมาทุกเทศกาลเมืองแห่งความสำราญเมืองสุรินทร์สุรา
สำหรับลูกค้า วี ไอ พี บ่ต้องห่วงนี่โปรดิวเซอร์มาเบิงเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
มาตรฐานครับผม
มาฐานเชิญเลยครับนี่หันมีตังมากกูจะเป็นยังเสียละ
ครับ
มาเปิดฟังนี้น้ำครับ
ฮะ
มาเปิดฟังนี้น้ำครับ
มึงเปิดเอาเองฟังนั่นมึงบ่มีตังมาจอมโหดมีตัง
โอ้โห มีเดี๋ยว ได้เปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ย
เปอร์เซ็นต์หยัง ขอเสียเปอร์เซ็นต์
<laughs> เปอร์เซ็นต์จากการขายรถวะเนี่ย
เออเดี๋ยวกูจัดให้มึงพา
ยุติธรรมเลย
โอ้โหยุติธรรมเลยมามาบัดนี้สิพามาพี่น้องไป
เอาดีนี่นี่นี่
คันนี้คันนี้มาเบิ่งทีละคันคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า มีการอัพปรุงอัปเกรดความสวยงามแต่งของเครื่องให้เรียบร้อยท่ออินเตอร์เทอร์โบให้เรียบร้อยความหมุนความแห้งอ่ะมาเบิ่งคันนี้เบิ่งไว้ก่อนเบิ่งไว้ก่อนยังไม่ต้องตัดสินใจคันนี้สิเป็น Blue Power หนึ่งจุดเก้าอ่าเขาเรียกว่าทรงยีราฟ
โหสุดยอด นะ
สุดยอดวะงามวะ
โอ้โคตรงามครับ
สุดยอดเลยสายฟุตตุง
สุดยอด
fitting แต่งให้เบิดแล้วนี่คือเอาไปบ่ต้องแต่งหันจอมโหดสิไปซื้อรถมาแล้วเอามาแต่งเฮียบ่แนะนำเฮียสิแนะนำแบบว่าเฮ้ยรถ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เจ้าของร้านเขาอยู่ใส่นี่
ก็กู้เนี่ยแหละเจ้าของร้าน
นี่
เออให้ให้น้องซ้ายดูแล
นี่ นี
อะไรวะเออไปไปไปยังยัง
่ สรุปเอาจอมโหดมาเชือด
ฮะแมนหวานกูเลยละบัดนี้
<laughs>
โอ้ยบอกคุยเอ้ยเขาถ่ายไปหอยมันไปนอนอยู่ใน
เออ
มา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 นี่ติดไมค์ก่อน
ไม่สนใจลูกค้าเลย
เอาเอาจากไหน
นี่ครับ นี่คือน้องชายพี่หมูหยองครับเป็นเจ้าของร้านที่นี่นะครับ
น้องชายน้องชาย
ลดให้เยอะๆหน่อยนะ
ลดให้เยอะได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมสบายสบายยังไงก็ได้ครับ
นี่
อืม
<laughs> นี่อ่ะ
คันนี้โอ้เตะตาเลยครับคันนี้เตะตาเลยเขามา
มาดูข้างไหนเนี่ย
นี่คันนี้เตะตา
เตตา
เตะตาตั้งแต่แรกเลยครับเขามา
อ่ะ
โคตรชอบครับ
โคตรชอบ
ชอบมากครับคันนี้โคตร
โคตรเท่
โคตรเท่พร้อม
เท่เลยเท่พร้อมครับ
โอเค เดี๋ยว ลองดูคันนี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวลองเบิ่งคันนี้
สิเบิ้งคันอื่นก่อนป่ะ
กับ เตะตาคันนี้แหละครับผมคันนี้เตะตาคันนี้ครับ
เตตา
เตะตาคันนี้โอ้โหย
อ่า อ่ะไป ไปไปเอาเอาเอากุญแจรถมาเอากุญแจรถมาอ่ะพายางเบิ้งรอบรถก่อนนี่เห็นป่ะ อันนี้เป็นแม็กเวล เวลเวลเวลเป็นแม็กเวล ยางลาย เอ ดี ศูนย์แปดเนี่ยคันนี้ประตูประตูเนี่ยเป็นเคปลงเคปล่าเบิดเลยได้เนี่ย
รู้รู้สึกว่าเจ้าของก็อยากได้กัน
อยากได้ปะ
อยากได้แต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บเงินก่อนนะครับ
อ่ะฮะ
ตอนนี้ขอเก็บเงินก่อน มากปะ
มากหลายแต่งแต่งให้ยังดีไหม
แต่งให้เบิดแล้วขี่อย่างเดียว
อ่า
อ่า
เท่ครับเท่เท่เท่ไร คันนี้แหละครับ
ธรรมดาที่ไหน
เป็นไงงามบ่
คันนี้แหละครับผม
เนี่ยคันนี้แหละนะ
เอาคันนี้เลยบ่
โอ้มาถึงสิเอาเลยเออลองนั่งมากัน
<laughs>
โอ้แทนที่จะเป็นนั่งของคนขับเนาะโอ้ยโคตรเท่นั่งปานคนซ้อน
ฮะ
อ๋อมีแฟนขับอ๋อ
มีแฟนขับครับผมผมก็อยากขับอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาคันนี้แหละผมผมสิลองขับเบิ่ง
อ่า
เดี๋ยวไปนั่งฟังผมก่อนไป
มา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 นั่งเบิ่งก่อน
สายลองขึ้นนำกันดู
อ่าได้การได้การ
ได้การวะ
อื
ยังยังใจเย็นยังยังยังโอ้โหมันแค่ขึ้นนั่งรถมันก็ปูนแล้วโอ้เงินไหล
ม
เกียร์กระปุกน้ำเนาะ
อ่าเกียร์แมนนวลแมนนวล
รองเท้ากระแดงเสือกระแดงรถกระแดงมักสีแดงบ่
แม่นครับผมมักสีแดงครับ
อ่า
มากหลายครับ
อ่ามามามาเขาเบิ้งเครื่อง นี่เครื่องยนต์
เปิด
ยอดครับสุดยอด
สุดยอดวะ
กัปตันอเมริกา
อ่าเฮ็ดสีฟ้าให้พร้อมเด้
ยอดครับ
นี่เบิ่งลายพร้อมเห็นนะ
แต่งมาให้เลย
แต่งให้เลยเอาไปเถอะ
นี่แหละครับผมที่ผมต้องการ
คือเอาไปบ่ต้องแต่ง
ครับผมแต่งให้แล้วงามแล้ว
เฮีย อ่าเฮียแต่งให้เรียบร้อยจบเลย
ยังแต่ ยังแต่สิขับอย่างเดียวครับ
อ่ายังแต่สิครับอย่างเดียวโคตรเท่ปะ
โคตรเท่ เท่ครับเท่
มีหลายนะมีหลายมีหลายคันแต่ว่าหันโตมักหันโตมักคันนี้สิลองนั่งก็ได้เดี๋ยวสิพาออกไปอันนี้สิเบิ่งคันอื่นบ่มันมีหลายหลายคันนะคิดดีๆนะหลายหลายคันรถรถเฮีย
เบิ่งก่อนปะ
มีหลายครับมีหลายไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเลยครับผม
หลายคัน หลายคันเลย อ่ะพาไปย่างมาเบิ่งเอาคันนี้ก่อนเลย เอาเบิ่งคันนี้ก่อนเลยคันนี้ก็จะเป็นทรงจัดทรงหมอบให้เรียบร้อยประมาณนี้ปีสิบห้าสี่ประตูปีสิบห้าสี่ประตูคันนี้ยังเป็นของเครื่องเดิมๆอยู่
โอ้ขนาดเครื่องเดิมยังงามเลยครับ
อ่าสำหรับคนที่มักเดิมๆบ่ต้องแต่งหยังหลายรีมง remap ประมาณนี้แล้วก็จัดทรงจัดทรงให้อ่าโอเคคันนี้เบิ่งไว้แล้วเนาะไปเอาไปเบิ่งอีกคันหนึ่งเอาเบิ่งไปเรื่อยๆรถเขามันมีหลายคัน มักคันใดนี่บอกเลยเลยคันนี้ก็เป็นสี่ประตู นี่ คันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า ปีสิบแปด กับแต่งบ่หลายแต่งนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ ส่วนอีกคันหนึ่งอันนี้เขียวเหนียวซับดิหันมากนี่เขียวเหนียวซับได้นี่เออนี่อันนี้ก็ยังเดิมๆเห็นปะสภาพคงเดิมอยู่
เทอร์โบอันนี้อันนี้ก็เทอร์โบนะ
เทอร์โบ อ่าเทอร์โบเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วเดินอินเตอร์ทอแทนให้ มีหลายคันโอ้ยเบิงโมเบิร์ดมันหลาย
หลาย
หลายครับหลายหลาย
แต่ว่านั่น
แต่ว่าอยากได้ขั้นนั้นนะครับ
เห็นป่ะ อยากได้คันนั้น
ขั้นนั้นนะครับผม
อ๋ออยากได้คันนั้นไปไปไปโอ้กูกู
ไปไปไปฟัง
สนใจกันอื่นเลย
กูพาเบิงคันไหนมันก็บ่เอาเลยมันจะเอาคันนี้คันเดียวเลยโคตรโคตรโคตรเท่เลย
เอาขั้นนี้ครับขั้นนี้ครับผม
เอาคันนี้คันเดียวเนาะคันนี้ก็ระบบหลายเลยเนี่ยคันนี้ไม่ต้องห่วงเลย เพียบ
บ่สนใจกันอื่น
เป็นไงเสียงเพราะ
พูดเสียงมวนแห้ง
หวาน เสียงเทอร์โบออกมาแล้ว
ฟังฟังเสียงฟังเสียงมึงครับ
อ่า
เสียงแน่นดีนะ แน่นไหม
แนนคันนี้โอ้ยคันนี้สุดยอดเลยแนน
ตกลงเอาคันนี้
เอาคันนี้ครับตกลงเอาคันนี้
ตัดสินใจแน่นอน
แน่นอนครับคันนี้ครับผม
แน่นอนนะครับ
คือเอาคันนี้เนาะ
ไม่ดูคันอื่นแล้ว
ไม่ดู
ไม่เอาเอาคันนี้ครับ
รถเต็มร้านเลยไม่ดูแล้ว
คือคือคือขี่เข้ามาเนี่ยอู้คันนี้คันนี้คันนี้
เตะตาครับเตะตา
เตะตาเลยเตะตา
เตะตา คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
คันนี้อยู่หกแสนห้าครับ
หกแสนห้า
ใช่
อ่าก็ก็
ก็เดี๋ยวพี่หมูหยองพามานะเป็นราคาพิเศษไปเดี๋ยวลดให้ไปสองหมื่น
โอเค โอ้โห
อ่าโอเคไหม
สองหมื่น
ได้ครับได้ได้
ได้อยู่แล้วอ่าแล้วก็พี่จะซื้อเงินสดหรือจะจัดไฟแนนซ์หรือยังไงพี่
เอ่อผมเอามาสามแสนครับ
เอามาสามแสน
มีมาสั่ง
ถ้างั้นพี่จัดไฟแนนซ์ละกันแล้วเดี๋ยวผมจัดการเรื่องเอกสารให้พี่ทำงานอะไรครับ
ก็เป็นนักมวยครับ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งต่อยไป
เพิ่งต่อยมาเพิ่งต่อยมา
เพิ่งต่อยไป
อย่าไปบอกใครนะเพิ่ง
ครับผม
อ่า
แพ้มา
เฮ
เสียเข็มขัดด้วยนะ
้ย มีมี
อย่าไปบอกใครนะ
เพิ่งมาบอกก็เลยอย่าไปบอกใครนะ
มีกันบ้างมีกันบ้างมีกันบ้างนิดหน่อย
เสียเข็มขัดด้วยช่องเจ็ด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทวงใหม่
ครับผม
เราไปทวงใหม่
สามแสนนี้ต้องใช้คนค้ำไหม
แต่เอา
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้แล้วนะ
ไม่เคยขายนักมวยด้วยนะ
นะ
ไม่เคยขายนักมวยคนแรกเลยนักมวย
ไม่เคยขายนักมวยด้วยแรกด้วยนี่
แต่วันนี้แหละเราจะขายให้นักมวย
แล้วถ้าขายรถไม่ดีไม่ได้ด้วยนะ
เออ
โดนนักมวยกลับมาล่อเอา
ลองมันก่อนปะ
ลองครับลอง
ลองก่อนไหม
ให้ลองได้ไหม
ลองลอง
ลองได้ลองได้เดี๋ยวให้พี่หมูหยองพาไปลองเลยเต็มที่
ได้ดิ อ่าพี่หมู
โอเคครับผม
อ่าเดี๋ยวพี่ลองพาไปลองดู
จัดไป
ด้วย
ดีเนาะหน้าที่มึงนี่โอ้โหขายรถอย่างเดียวหน้าที่กูลองรถอย่างเดียว
นะ เจ้าครับเลย นี่
โคตรเท่เลย
ลองดูลองดูกุญแจอยู่ในรถพี่
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ยาก
ทำไมรู้เล่าว่าผมเป็นคนสุรินทร์ ข้าวปลาไม่กินยี่กินเหล้าเป็นอาหาร
อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตบอกรายการของโตรถคันนี้เด้อเป็นรถ All New D-Max ปีสิบสี่เนาะประมาณนี้แล้วก็ราคารถอยู่นี่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะประมาณนี้
แดงดำ
อ่าแดงดำจดให้เรียบร้อยเบิดแล้วในนี่ทะบงทะเบียนครบเบิดเลยแต่มือนี่จอมโหดตั้งตั้งใจสีดาวในเต็นของเฮียเท่าไหร่นะ
สามแสนครับ
สามแสนมึงเอามาหาสิแตกเอามาหลายเถอะ เออมันพัน
ดาวสามแสน
มันพันตั้งแต่แสนหนึ่งแล้วเอาว่าเป็นหยังแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจัดให้แล้วกันว่า
คือ
ทำไมรู้เล่าว่าผมเป็นคนสุรินทร์
ก็ ไม่ต้องการ อ่าต้องการมีคนทำ
ข้าวปลาไม่กิน ยี่กินเหล้าเป็นอาหาร ไม่มีวันหยุด เมาทุกเทศกาลเมืองแห่งความสำราญเมืองสุรินทร์สุรา ทำไมรู้เล่า
ลองแยกไปเด้อ
ว่าผมเป็นคนสุรินทร์ รูปหล่อลากดินยี่ธรรมดาที่ไหน สาวกรุงมาเห็นเธอต้องตกกระใจ นึกว่าเผาซาไก่ตัวดำๆโทกยิกยิก
เสียงม่วนเลยนะ เสียงม่วนปะ
สาวกรุงเทพทำไมถึงสวยแท้เหลา ถึงพี่ขี้เมาเนอแต่ก็มีหัวใจ จะไปสู่ขอคิดค่าสินสอดเท่าใดไม่ว่าจะแพงแค่ไหนพี่จากขี่ช้างไปขอแต่งงาน
จะสิออกตัวอย่าอย่าพี่ออกตัวแห้ง
ทำไมรู้เล่าอีกว่าผมเป็นคนสุรินทร์ ผมเคยได้ยินมา
มากปะ
นักแน่น
นักแนน
คือสิมากเนาะ
มาแห้งครับมาแห้งเอาขั้นนี้แหละ
บนแนมขั้นอื่นเลย
เอาคันนี้เนาะสรุปเอาคันนี้เดี๋ยวเรื่องเอกสงเอกสารเดี๋ยวสิให้น้องไส้เป็นคนจัดการ
เอาขั้นนี้ครับ
ขอดูเอกสารหน่อยเนาะ อันนี้พร้อมเซ็นเลยไหมคะ
ครับผม
ดาวเท่าไหร่ตกลง
อืมดาวเท่าไหร่นี่เดี๋ยวดูประวัติก่อนเนอะ อาจจะฟรีดาวก็ได้
มาแบบ ไหน
นี่เป็นไง
มี
นี่
มีมีควักมาขู่ด้วย
เขาเป็นนักมวยด้วยนะ
อันนี้ก็บัตรประชาชนครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่จอมโหด
โอเค
โอ้โหต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคตัวตนเลย มันต้องยืนยันตัวตนไง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องยืนยันตัวตน
มาเดี๋ยวถือให้เท่าเอกสารนะ
เออ
อ่าเรียบร้อยครับผม
มาถ่ายรูปเนาะวันนี้ก็ส่งส่งมอบรถนี่คันอีหนูแดงแรงฤทธิ์แน่เอาเอาเอาเงินมาเท่าไหร่
สามแสนครับผม
สามแสนโอ้ยนี่เป็นยังไง
เดี๋ยวแสนหนึ่งครับผมกลับบ้าน
เอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปไหนพี่เอาไปไหน
เอาไปให้เมียเมียใส่บ่เบิด
บอฉลองบ่
ใส่กินบ่เป็น
บอฉลองบ่ขึ้นนี่
ไม่ใช่หรอกเราอะไปด้วยไปด้วยนะพี่พวกเรา
ฉลองมันฉลองเหมือนเดิม
ฉลองเหมือนเดิมเป็นยังไงดีวะสุดยอดวะ
<laughs> ฉลองเหมือนเดิม เออ
สุดยอดครับผม
เหลือเงินกลับพร้อม
แล้วกันกลับบ้านครับ
อ่าเหลือเงินกลับแสนหนึ่งนี่ส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อย
ธรรมดาที่ไหนสำหรับ
อ่า
ครับ
คลิปนี้นะ ก็พาจอมโหดมาซื้อรถ ขอบคุณมากนะครับ ร้าน
เอกออโต้คาร์นะครับ
เอกออโต้คาร์นะครับ
ก็คือถ้าใครติดต่อมาหาผมก็ติดต่อได้ไม่เป็นไรนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งพิกัดร้านน้องให้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนถ้าเบอร์น้องโดยตรงเลยก็คือนี่เลย
อ่า
อ้าวใส่อะเอออยู่นี่นั่นละ
ศูนย์เก้าเจ็ดสองสี่หนึ่ง หกสองหนึ่งสาม
อ่าร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนนั้นฟังไว้เลยนะ สมุทรสาครนะครับ หรือมหาชัยอยู่ตรงบางทรัตนะครับปักหมุดบางทรัตมาแล้วกันง่ายๆติดถนนใหญ่เลยนี่ติดถนนใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวให้น้องดูแลให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ได้ครับ
อ่านี่ครับฝากไว้ด้วยครับเอกออโต้คาร์นะครับนี่วันนี้จัดให้จอมโหดแล้วหนึ่งคันโคตรเท่
จัดไปครับผมโคตรเท่
ธรรมดาที่ไหน
อ่าโคตรเท่อ่าเอาไปเอาไปเสียบรถ
โคตรเท่ยังช่องผมมันก็ต้องธรรมดาที่ไหนสิ
เออ
ทำอ่าธรรมดาที่ไหน
เอามาเดี๋ยวผมเก็บกุญแจให้
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะของผมอ่ะมันจะมีอ่าธรรมดาที่ไหนโคตรเท่ของผมโคตรเนียน
โคตรเนียน
อะไรเนียนพี่
อ่ะเอา
เนียนเนียนครับเนียน
นี่นี่เอากุญแจไปเสียบรถขี่กลับบ้านเลย
เอ๋มันไงเลยมัน
ขอบคุณมากครับคลิปนี้พาจอมโหดมาซื้อรถจอมโหดเดี๋ยวยืมเงินเนี่ยเด้อ
ผมเป็นคนใจดีครับใช้เงินใช้เงินใช้เงินให้ใช้เงินไม่เป็นต้องให้ให้อ้อดีกว่า
เออ ได้ไง เออนะได้รถสวยด้วยเดี๋ยวผมคิดว่า ขอเวลาผมแป๊บหนึ่งน่าจะจัดสักคันนะที่นี่นะสวยๆทั้งนั้นเลย ต้องได้อะนะต้องได้ต้องเอาให้ได้นะมันเท่มันโคตรเท่บอกเลยขอบคุณมากครับรถที่นี่ขายแต่รถแต่งเลยเนาะ
ต้องได้นะ